หน่วยกิจวัตรประจำวันและการระวังอันตราย วันนี้นะคะจะมาเรียนกันในเรื่องเราไม่ควรเล่นในสถานที่ใด เด็กๆเคยเกิดอุบัติเหตุจนทำให้ตัวเองเป็นแผลกันหรือเปล่าคะ และเพราะอะไรเด็กๆจึงเกิดอุบัติเหตุนั้น อุบัติเหตุเกิดจากสถานที่ใด และหลังจากเกิดอุบัติเหตุเด็กๆทำอย่างไรคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงเจ็บอีกแล้วเรามาให้เด็กๆฟังกันด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
บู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 จุบตรงที่เจ็บเดี๋ยวมันก็หาย
บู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 ติดพลาสเตอร์เดี๋ยวเดียวมันก็หาย เมื่อฉันชนเข้ากับกำแพงเมื่อฉันสะดุดล้มลง โอ๊ยแง่แง่เจ็บอีกแล้วเรา
เมื่อเธอชนเข้ากับกำแพงเมื่อเธอสะดุดล้มลงพวกเราจะช่วยรักษาเธอ บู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 จุบตรงที่เจ็บเดี๋ยวมันก็หาย
บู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 ติดพลาสเตอร์เดี๋ยวเดียวมันก็หายฉันรู้สึกดีขึ้นเมื่อฉันชนเข้ากับกำแพงเมื่อฉันสะดุดล้มลง
โอ๊ย อุ๊ย
แง่แง่เจ็บอีกแล้วเรา
เมื่อเธอชนเข้ากับกำแพงเมื่อเธอสะดุดล้มลงพวกเราจะช่วยรักษาเธอ บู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 จุบตรงที่เจ็บเดี๋ยวมันก็หาย
บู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 ติดพลาสเตอร์เดี๋ยวเดียวมันก็หาย
ตอนนี้หายแล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเจ็บอีกแล้วเรา ทีนี้เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้หรือเปล่าคะว่าสถานที่ไหนที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุด บันไดนะคะเป็นสถานที่ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆต้องใช้บันไดควรเดินขึ้นลงอย่างเป็นระเบียบ เกาะราวบันได และที่สำคัญนะคะ ไม่วิ่งเล่น ไม่หยอกล้อเล่นกันในขณะที่ขึ้นและลงบันไดค่ะ สนามเด็กเล่นเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทำให้เด็กๆเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักระมัดระวังในการเล่น เด็กๆอาจจะตกลงมาจากชิงช้า ตกลงมาจากโหนราว หรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆได้อีกมากมายค่ะ เขตการก่อสร้างนะคะ เป็นเขตที่เด็กๆไม่ควรเข้าไปเล่นนะคะ และจะมีป้ายเตือนไม่ให้เข้าไปเล่นเด็ดขาด เพราะจะทำให้เด็กๆเกิดอุบัติเหตุได้ เช่น มีของตกลงมาใส่ตัวเด็กนะคะ เมื่อเด็กๆใช้ถนนนะคะ ควรระมัดระวัง ถ้าจะข้ามถนนเด็กๆก็ควรที่จะข้ามกับผู้ใหญ่ ด้วยการข้ามที่ทางม้าลาย หรือข้ามที่สะพานลอย เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเองนะคะ สัญลักษณ์ในการระวังอันตรายต่างๆ เช่น ระวังอันตราย ระวังวัสดุไวไฟ ระวังอันตรายจากไฟฟ้าช็อต ระวังศีรษะ ระวังพื้นลื่น ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสถานที่ที่ทำให้เกิดอันตราย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เพื่อจะได้ป้องกันตัวเองจากอุบัติเหตุต่างๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ